สวัสดีค่ะ หนูชื่อเพนพิลี่ค่ะ อยู่อนุบาลสาม
ชื่อเล่นอะไรล่ะคะ
ห้าขวบ ห้าขวบห้าขวบแล้วก็ชื่อเล่นโบตันค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่
ถ้าผิดตรงไหนขอโทษด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงเรื่อง
อะ
คนอิจฉาริษยานะคะ
สวัสดีจ้ะนักเรียนวันนี้จะมาประกาศผลสอบ
สาม
เด็กหญิงโบตันได้ที่หนึ่งเด็กหญิงเปยเซียนได้ที่แปด
เย้เราได้ที่หนึ่งดีใจจังเลย
อีเราต้องล้างแค้นมัน
เช้าวันต่อมา เออ
ห้อยห้อยล้างจานเสร็จแล้วไปโรงเรียนดีกว่า เราเดินไปเองเพราะว่าวันนี้แม่ไม่ว่าง ไปดีกว่า
เฮ้ย เสร็จแล้วพาแม่ไปกินบุฟเฟ่ต์ดีกว่าสองสามณโรงเรียนโบตูดป่วยเจียน พอรออีกงอพีก
ไม่เปิดเทอมไปโรงเรียนดีกว่ากระเป๋าเราก็ไม่มีถ้าแต่ว่าเราก็ภูมิใจนะ ไปโต๊ะตัวเองดีกว่า
เด็กหญิงเปยเซียนทำไมมาช้าจัง
ไม่รู้ค่ะคุณครู
มา
โอ๊ยเฮ้ยมาใส่แล้วมาใส่แล้วทุกคนเด็กหญิงเปยเซียนทำไมเธอมาช้าจัง
อุ๊ยขอโทษค่ะคุณครูวันนี้หนูพาแม่ไปกินบุฟเฟ่ต์อะค่ะ ก็เลยมาสายนิดนึงสาม
เออไหนๆก็มาแล้วมาเรียนกันดีกว่า ครูจะทายคำถามนะ
สาม
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
รู้ค่ะ
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
สองค่ะ
เนี่ยฉันหมั่นไส้แกมากนะ คอยระวังเธอะอ่านักเรียนอีกแป๊บหนึ่งมาทายเล่นต่อนะ
เฮ้ย เดี๋ยวลืมกด เอาใหม่ เอาใหม่ ลืมกด
ขอโทษด้วยค่ะ
สาม
เฮ้ยไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
ค่ะ
คุณครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
สาม
ได้จ้ะ
มันอุ๊ยผิดทาง
หืมตานี้แหละ เสร็จงานที่แน่
เฮ้ยเข้าห้องน้ำดีกว่า
เออ ฉันขอไปด้วย
นี่เธอจะทำไมฉันปวดขี้นะ
สาม แล้วทำไมล่ะ ใครที่สอบได้ที่หนึ่งหืม ขอตบสักหมัดได้ไหม ใครที่สอบได้ที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ยนี่เธอฉันเจ็บนะ
แล้วยังไง ไปขี้สิ เนี่ยจ้วมว่างอยู่เลย ไปแหละ
ฉี่ไม่สนุกเลย
ว่า
ไม่ฉี่แล้วก็ได้ อันไปไว้ที่บ้านดีกว่าแม้ถ้าคงเป็นอย่างนี้ต่อไปเราไปฟ้องครูดีกว่า
วิ่งดีกว่ากูไป
ไปฟ้องครูดีกว่า คุณครูค่ะเพื่อนทำหนูค่ะ
ใครจ๊ะ
เดี๋ยว
ชื่ออะไรคะ
บอยเรียนค่ะ
ไหน
ไหนไปเรียกมาสิ
เราอยากฮัลโหล
เออ ยายนั่นไปบอกครูแล้ว จะทำยังไง
นี่เธอ
ฮะ อะไร
เธอคุณครูเรียกให้ช่วยถือสมุดหน้า
อ๋อ เออเออเออเดี๋ยวฉันพาไปนะ
คุณครูขาจับมาได้แล้วค่ะ
อะไร เดี๋ยว
หนึ่งสองดีและที่จับมาได้
เออ
ครูจะตีเธอ
หลักฐาน
เอ่อ ขอหลักฐานหน่อย
หน้าหนูค่ะ
นี่มาตรงนี้มาตรงห้อง ไหนครูดูหน้าสิอืม แดงเลย
นี่
เธอทำเพื่อนทำไม
นะ
ไม่ดีเลยนะ เดี๋ยวเปี้ยตูดเลย
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ หนูไม่อยากโดนเปียตูดค่ะ
ถ้างั้นครูจะให้เธอไปล้างห้องน้ำเพราะเพื่อนขี้แล้วไม่กดส้วม
ไปเลย
ไปเลย
ชิว
ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
ๆดูยายหมอนั่นขี้สิเฮ้ยไม่ยอมล้างเลย
ป้าไปขี้อีกดีกว่า
ซักไปเลย
ไปไปพูดตันไป
ฮะโป๊ยเซียนเป็นลม
โอเค
รีบไปบอกครูดีกว่าแบบเนี้ยปล่อยไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวสลบ โอ๊ยลืมไปเพื่อนสลบแล้วไปบอกครูดีกว่า คุณครูค่ะโป๊ยเซียนเป็นลมค่ะ
เหรอ ไปเร็วไปเร็ว
แล้วก็
ฮะ Oh my god
ฮะอุ้มเพื่อนไปเข้าโรงพยาบาลดีกว่า
คือ เร็วไปห้องพยาบาล
โอ้ย
จ้ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยนอนก่อนนะเพื่อน
สองนาทีต่อมา
เฮ้ย
ฉันเป็นอะไรทำไมฉันมานอนตรงนี้ แล้ว
ฮะเพื่อนฟื้นแล้ว เธอเป็นไรหรอ
สั้นก็ฉันน่ะไปขัดส้วม ขี้เธอเหม็นเกินไปฉันก็เลยเป็นลมไงล่ะ
เอาเหรอเราขอโทษนะ
เออไม่เป็นไร ฉันยกอภัยให้ ต่อไปนี้เราเป็นเพื่อนกันนะ ฉันขอโทษที่ฉันตบหน้าเธอ
โอเค
นิทาน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ฉี่ให้
ฉี่ให้รู้จักกดส้วม ไม่งั้นเพื่อนจะเป็นลม
สอง
ข้อที่สอง
เพื่อน
เราไม่ควรแกล้งเพื่อน
บาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บชิวชิวบายบาย.